วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนกระปุกน้ำทิ้งอ่างล้างหน้านะครับ ก็กระปุกน้ำทิ้งอ่างล้างหน้านะครับ เมื่อมีการใช้งานมานานนะครับ ตัวเกลียวมันจะฝืดนะครับ ก็ฝืดพวกคราบตะกันพวกคราบสนิมนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ฉีดเข้าไปก่อนนะครับ เป็นน้ำยาโซนิกนะครับ ฉีดเข้าไปที่เกลียวก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ มันก็จะช่วยให้เราขันเกลียวได้ง่ายนะครับ หลังจากฉีดน้ำยาอเนกประสงค์ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ เราก็มาถอดกระปุกน้ำทิ้งออกนะครับ โดยการขันเกลียวนะครับ ขัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับ ถ้าเราฉีดน้ำยาอเนกประสงค์ก่อนก็จะถอดไม่ยากนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นะครับ สกปรกมากเลยนะครับ หลังจากถอดกระปุกน้ำทิ้งตัวเก่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่กระปุกน้ำทิ้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็กระปุกน้ำทิ้งตัวใหม่นะครับ ต้องใส่ซีลทุกจุดนะครับ ซีลนะครับ ใส่ซีลยางทุกจุดนะครับ ที่เป็นข้อต่อเกลียวนะครับ เพื่อป้องกันน้ำรั่วนะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ น้ำก็จะรั่วนะครับ ขันด้วยมือก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาย้ำด้วย ประแจคอไม้อีกทีนะครับ เอาให้ตึงมือก่อนนะครับ นะครับ ทุก ทุกจุดต้องใส่ซีลนะครับ ต้องใส่ซีลยางครับ ไม่นั้นรั่วนะครับ เวลาขันเข้าไประวังปีนเกลียวนะครับ ขันเข้าไปให้ตึงมือก่อนนะครับ ครับ ทุกจุดเอาให้ตึงมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาย้ำด้วยประแจคอไม้อีกทีนะครับ เอาให้มันแน่นนะครับ หลังจากที่เราขันด้วยมือไว้แล้ว นะครับ สำรวจนะครับ มีตรงไหนรวมอยู่บ้าง ครับ หลังจากนั้นเราก็ ลองเทสเปิดน้ำดูนะครับ แล้วก็ลองเปิดน้ำดูนะครับ ก็ดูมีรอยรั่วมีอะไรหรือเปล่านะครับ ลองสำรวจดู ลองเอามือลูบดูนะครับ มีรั่วไหม โอเคนะครับ เท่าที่ใช้มือลูบดูก็ไม่รั่วนะครับ ครับ ก็ เปลี่ยนกระปุกน้ำทิ้งนะครับ